วัสดีจ้า มาจ้ะหนูสิพาเก็บผักมื้อนี้เนาะสิพาไปเก็บผักจ้ะสิเก็บไปพวกเครื่องมาตำส้มตำเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิงเดี๋ยวหนูสิพามาเบิงอีกเทื่อนึงว่าบ้านเฮามีผักอีหยังแน่เดี๋ยวหนูสิให้เบิงอันหน่วยบะเกาะหนูเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยบะเกาะ บะเกาะหน่วยน้อยๆอยู่จะกินไม่ได้ก็เลยซื้อมาเนาะจ้ะเนาะนี่ถั่วฝักยาวเฮา ถั่วฝักยาวก็ ลีบแล้วจ้ะ ปล่อยไว้โดนไหลแต่ว่าเขาก็ยังมีหลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้หนูกำลังสิพาเก็บพริกได้จ้ะเด้อเก็บพริกกันพามาเก็บปักพริกกันจ้า พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ กำลังออกดอกออกหน่วยมึงดู หน่วยป้อมๆพริกขี้หนูน้อย จ้ะเอาพระถาดมาพร้อม แล้วหนูสิพามาเก็บ สิพาเก็บปักพริกนะจ๊ะ บ่ได้ซื้อจักอย่างจ้ะ ซื้อแต่บะเกาะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบะเกาะเฮาใหญ่บ่ทันจ้ะ ใหญ่บ่ทันกิน บะเกาะใหญ่บ่ทันกิน หนาวหนาว พุทราจีนจ้ะ ไหนพาไปเก็บอย่างอื่นวันนี้ เสียงรถไฟ เสียงรถไฟดังแน่เด้อจ้ะเด้อมาหนูสิพามาเก็บบะเคียจ้ะ เก็บบักเคียไปใส่ตำบะเกาะจ้ะ หน่วยเดียวกับพอนะจ้ะเนาะเอาไปใส่มันเป็นสีสันซื่อ แล้วก็จงไว้ให้เหลืองหลายหน่วยเติบอยู่จ้ะสีหา เปิ้นบักทั่ว ถั่วฝักยาวด้วยจ้ะ เฮ็ดข้างขึ้น <laughs> แห้งเฮ็ดไปมันแห้งสูงไปสูงไปเนาะจ้ะเนาะ อ่ะหนูสิพามาเก็บ จะพามาเก็บบักถั่วนะจ๊ะบักถั่วฝักยาวเฮา นี่จ้ะ จ้ะหมุนหมุนหมุนเนาะจ้ะเนาะ ถั่วฝักยาวเฮา ถั่วฝักยาวก็ยาวยาวนะจ๊ะ พี่อีก นี่จ้ะมีแต่บักถั่วฝักยาวจ้ะนี่มึงดูวันไหนมันคักโพดมันเกิดคักโพดหนูเสียไปที่แม่บ้านยาพุ่นละจ้ะ หน่วยใดถ้าจ้วงไปโดนลายมันก็เริ่มรีบเริ่มอ่อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งมีหอยบักทั่วลายพุ่นเด้ อันนี้ก็สิเก็บไปคือกันนะจ้ะ น้อยๆหลายหลายนะจ๊ะนี่ มึงดู ปลูกเองกินเองจ้ะไม่ต้องซื้อเขาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตลาดในครัวบ้าน ตลาดในรั้วบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามค่ะพ่อแม่ข่อยเอ้ย หน่วยส่ำนี้แล้วจ้ะกำลังกรอบ ปล่อยให้มันใหญ่หลายมันลีบแหม ปลูกเองกับมือ หว่านเองกับมือนะจ๊ะเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย จะแม่นมันดกคักดกแน่จ้ะ เห็นบ่ ดกคักอีหลี ดูนี่ น้อยๆ มันก็เต็มนะ ดอกมันก็เต็มเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เก็บบักพริกบักเขืออยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องไปซื้อเขากินเลย อ๋อ นี่วางไว้ใส่อะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เก็บบักขี้เคียเฮาบัดทีนี้จ้ะ บักขี้เคีย บักขี้เคีย กล้องก็แฮงบ่โฟกัส <laughs> บักขี้เคียนี่ได้กินดุแล้วเด้จ้ะ นะ ดกดก เห็นบ่ เห็นหน่วยเห็นบ่ บักขี้เคียก็ดกดกจ้า นี่ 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 หน่วยนั่นสุกแดงแล้ว อ่ะ บักขี้เคียหน่วยใหญ่ บักพริกเขา บักเขือ บักพริกหนูเบิ่งดู หว่านไว้โดนเติบแล้วมันบ่ถืกแดดเนาะจ้ะ มันเลยบ่ใหญ่ กะเพรา กะเพราไทย อันนี้กะเพราควายจ้ะ บักถั่วหนู นี่ก็แม่นบักถั่วอีกเด้อนี่ กระถินอยู่ทางนอก กระถินบ่ทันได้แก่ปานใดจ้ะ สุดยอดบ่จ้ะ บ่ได้ซื้อจักอย่างเลย ซื้อแต่บักเกาะนะจ๊ะเนาะ บักเกาะบ้านเจ้าของกินทันได้ หนูสิพาเบิ่งกระถิน กระถินก็จากบ้านตัวเองจ้ะ มีหน่วยแก่บ่กระถิน หน่วยนี้ได้อยู่ สองหน่วยนี้ได้อยู่ เออ เด็ดยากเนาะจ้ะเนาะ งางอเลย ไอ้ทั้งนั้นนะ งางอลงไปเลย พูดจ้ะ ดกคัก ปีนี้ดกคักจ้ะ บักส้มโอเฮา บักซิดา บักซิดาปีนี้ขึ้นสูง Hi Daddy.
Mama, you started already?
Yeah. บักซิดา บักซิดาปีนี้อยู่สูงคัก บักพริก บักตำนิน เอาให้มันเลื่อย อันนี้บักเขียดอกจ้ะ Go take the thing. I put the vegetable there. บักขี้เคียจะเอาไหนมันบีบ ไปอีตู้ มึงบักเกาะเฮา บักเกาะเฮาออกดอกแล้วค่ะ ตำนิน โอ้ยบักขี้เกียจจังไดสิกินไวจ้ะ จะแม่นมันเกิดค่ะเกิดแน่ หนูเอาหน่วยมันบีบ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 นี่ เคีย ตำลึงจ้ะ เลื่อยแล้วพี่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  ขึ้นสูงเติบแล้วเนาะจ้ะเนาะ มะเกาะมะเกาะ อันนี้ตำนิน ตำนินกำลังเลื่อย แล้วบักเกาะ บักเกาะอีกหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็กำลังมีดอกนะจ๊ะเนาะ เสียเบิ่งลูกพลับปีนี้ ลูกพลับปีนี้ดกจนงา จนว่ากิ่งงอเนาะจ้ะเนาะ กิ่งรับน้ำหนักบ่ไหวงอเบิดเลย แดดส่อง นี่จ้ะ น้อง Nuna ไอ้ Nuna กล้วยออกอีกแล้วจ้า ออกปีใหม่อีกแล้ว Come over here, Daddy. เก็บอันนี้ก่อน อันนี้วูบแล้วจ้ะ วูบแล้ว วูบแล้ว
Oh, wow. More banana?
Yeah. เจ้าต้นกล้วยหนู อันนี้บานอีกแล้ว กล้วยบานอีกแล้ว อีกอันหนึ่งบ่ทันได้กินอยู่ ลูกพลับ บักนาว
Your papaya.
อือฮึ แน่นอน ต้องบักนาวหนูดู โอ้ย บักเกาะหนู ใกล้สิได้กินแล้วจ้ะ บักสีดาดกดกจ้ะ ปีนี้ ปีบางหันมีทุกคนถามซื้อหนูบ่ฮู้จักว่าส่งแบบใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ปีนี้เดี๋ยวหนูขายอย่างเดียวเลยปีนี้
The dragon fruit is doing good.
อือฮึ ทับทิม ทับทิมเนี่ย สีแดงเข้มหวาน มะรุม มะรุม มะรุมออกแล้วจ้า ปันว่าแฟนหนูว่าถั่วฝักยาวติว่าซั่นว่า คือกันกับบักถั่วเด้ เห็นปะ มันก็คือกันกับบักทั่วจ้ะ บางอันนี่หนู ก็หนูสิเก็บเมล็ดมันจ้ะหอมเป หอมเปหอมเป สิเก็บเมล็ดมัน สิพาไปเบิ่งบัก banana บักอีหุ่ม ดอกมัน กล้วยถ้ามันแก่จักหน่อยเขาสิได้พาตัดจ้ะ มันกำลังสิลบเหลี่ยมมันเนาะจ้ะเนาะ กล้วยเฮา สองเคีย กล้วยสองเคียเฮาโอ้ยต้นสิหักแล้ว หนักไรจ้ะหนักไรหนักไร อีกจักหน่อยสิได้ตัดอยู่ดอกหนูสิไปทอดจ้ะ แต่ไปเฮ็ดกล้วยบวชชี มักซิดาอีกอะอุ้ยงามคัก ภูมิใจเสนอบักกอ พาเบิ่งบักนาว สิพาดูบักนาว ลูกพับด้านนี้กระดกจ้ะ พาเข้าไปเบิ่ง มันหนัก กิ่งรับน้ำหนักยากนะจ๊ะเนาะ ดอกไม้หนูก็เริ่มบานแล้ว บานแล้วก็ร่วงเต็มเลย บักนาว บักนาวปีนี้สิได้กินหลายอยู่จ้ะปีว่างหันออก2หน่วยหรือ3หน่วยนี่แหละปีว่างหันบ่ออกหลายหน่วย นี่นะจ๊ะ บ้านหนูก็บ่มีหยังดอก อยู่แบบสบายสบายนะจ๊ะเนาะสบายหูสบายตา บ้านหลังเล็กๆแต่มีความสุขนะจ๊ะ โอ้แต่เบิ่งกล้วยดู กล้วยน้ำว้าไทยนะจ๊ะหน่วยบักใหญ่เลย ต้นบักกออีกบักกอก็โอ้ยดอก ออกดอก ใบก็งามงามจ้ะนั่นดอกไม้หนูดอกนะ บักซิดาต้องลูกพับ อันนี้ต้นนั้น ตำนิน มันเลื่อยแล้วก็เมียน หมากฟักแมวจ้ะนี่ฟักแมว มันเลื่อยขึ้นไปทางเทิงเนาะ บักซิดา ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งก็ออกเยอะ แล้วก็ ขี้เคี้ยจ้ะ ขี้เคี้ยหว่านไว้แล้วที่ว่าหนูหลกไปปลูกบ้านย่านั่นล่ะ มันขึ้นหลายๆก็เลยหลกออกเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งจีนจ้ะบ่งามดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีหยังเนาะจ้ะเนาะ Okay, let's go. Let's see what I have.
Go.
Let's go.
You know what is that?
Tomato.
Tomato.
I got tomato, Luna.
What is this, huh?
I don't know what in English name. We put that one in the papaya salad.
Okay.
Got a long bean,
Asian eggplant.
eggplant, chili, and my hair. อันนี้อันดอกอันโหระพาหนูเด็ดออก
You left some chilies over there, but like this big. You don't want to pick it yet?
You want it? I want to see you try.
It's sweet. It's good.
So sweet. หวานครับจ้ะ หวานครับ Luna, what you do with tomato? Hey, how she have a tomato? Where she get that from? From there?
Mm-hmm.
Or you pick it?
I picked it.
Go, mama. <laughs> She buy tomato. Wow, your dress look nice, Luna.
What I do to be?
หนูเพาะจากเมล็ดเลยด้วยนี่อะโวคาโดเนี่ยอะโวคาโดพันเนื้อจะบ่แม่นอะโวคาโดน้ำนี่เห็นบ่ หนูกินแล้วล่ะหนูเอาในมันไว้หนูเก็บในมันไว้แล้วหนูเอาในมาถิ่มเห็นบ่มันเกิดด้วยนี่ ฝีมือล้วนๆจ้ะแจกคนไป3-4ต้นแล้วเนาะจ้ะเนาะไม่ต้นใหญ่ๆอันนี้บักกอกน้ำจ้ะ รอซื้อเฮียนใหม่ค่อยเสียไปลงดินเนาะจ้ะเนาะ
Hey, you
เอาไว้ในกระถางนี่แล้วก่อน
not see how nice this looks?
Yeah. พอแล้วจ้ะ มาสิพาไปตำบักหุ่งจ้า